อ้าวสวัสดีครับ นี่ว่ามาอยู่กับ คอนเทนต์ เกี่ยวกับ F1 ล่าสุดนะ พอดี ล่าสุดเนี่ยผมเพิ่งไปดูหนังภาพยนตร์เรื่อง F1 มา ก็สนุกมากครับ แบรด พิตต์แสดงนำนะ ตอนนี้เนี่ยผมจะขอมาพูดถึงเกี่ยวกับว่า ผมไปดูหนังมาเนี่ย ไม่แน่ใจว่าหลายคนสงสัยไหม ผมเป็นคนหนึ่งที่ สงสัยแล้วก็ นำมาออกมาพูดวันนี้ก็คือความเก่งของนักแข่ง F1 แต่ละคนเนี่ยไอ้ที่ว่าขับรถเก่งๆขับรถเร็วเนี่ย มันวัดกันที่ตรงไหน อะไรคือส่วนที่ทำให้นักแข่งเก่ง โอเคมาเริ่มกันเลย สำหรับการแข่งขันรถ F1 เนี่ย สิ่งที่เป็นตัววัดความเก่งของนักแข่ง F1 เนี่ยจะมีอยู่ สองเทคนิคหลักๆแล้วกัน ข้อแรกครับเราเรียกศาสตร์ การเบรกที่เราเรียกว่า tail braking tail braking เนี่ย ตอนนี้ผมได้ขึ้นรูปให้ทุกคนดู ก็คือ tail braking อธิบายให้เข้าใจง่ายๆครับ มันคือการเบรกพร้อมกับเข้าโค้ง นี่ศาสตร์การเบรกของนักขับ F1 ที่เราเรียกว่า tail braking ก็คือนักขับ F1 ครับเขาจะอาศัยการเบรกพร้อมกับเข้าโค้งแล้วก็ผ่อน เพื่ออะไร เพื่อที่เราจะสร้าง grip คุณลองอ่าคุณฟังลองนึกถึงเวลาเราขับรถใช่ไหม แล้วเราเบรกกระทันหันเนี่ย ตัวเราจะพุ่งไปข้างหน้า นักขับ F1 ครับ จะใช้ประโยชน์จากแรงที่เกิดขึ้นตรงนั้นนะน้ำหนักที่ถ่ายเทไปหน้ารถ มันจะกด ล้อหน้าลง เพื่อให้เกิด grip ที่สูงขึ้น พร้อมกับเข้าโค้งไปในเวลาเดียวกัน ซึ่งสิ่งนี้จะช่วยทำให้รถเกิด grip ที่ดีขึ้น เข้าโค้งได้เร็วขึ้น แต่แน่นอนครับ นั่นแลกมากับความเสี่ยงที่สูงขึ้น อ่า เผื่อใครยังไม่เห็นภาพที่ผมอธิบายมาเนี่ย เดี๋ยวผมจะมี ตัวอย่างจากเกม อี เอ Sport F1 ให้ทุกคนได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นว่าไอการ trail brake นั้นคืออะไร เดี๋ยวผมจะทำแสดงให้ดูว่าการเบรก ด้วย tail braking เนี่ยมันต่างจากการเบรกธรรมดายังไงนะ โอเคแป๊บหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจเรื่องการ tail brake กันนะ เอาครับ อันนี้ปกติ อันนี้คือการเบรกธรรมดาที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน เราก็มักจะเบรกแล้วพร้อมกับโค้งไปแบบนี้ใช่ไหม แต่กลับกัน ถ้าผมเบรกพร้อมกับเข้าโค้ง แล้วผ่อนคันเร่งเบรก เห็นแล้วไหมครับ เวลาตรงมุมขวาเนี่ย ผมสามารถโค้งได้ดีกว่า และโค้งได้เร็วกว่า จากสาเหตุที่ผมอธิบายไปก็คือ เราอาศัย น้ำหนักที่มันถูกถ่ายเทมาที่ตัวหน้ารถ เพื่อช่วยในการเข้าโค้งครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูดูอีกที อ้าวเลยเลยโทษที ลืม ขออีกทีขออีกที ไม่ได้เล่นนานแล้วลืม อ่าเนี่ยคือการ trail braking ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูถ้าผมเบรกแบบธรรมดา อันนี้คือการเบรกแบบธรรมดาที่ส่วนใหญ่เรามักจะใช้ อ่าเดี๋ยวโชว์ trail braking ให้ดูอีกทีนึง อ่า เห็นไหมว่าเวลาผมดีกว่าเล็กน้อยแม้แต่เพียงเสี้ยววินะ แต่ถ้ามันนับรวมกันทุกโค้งเนี่ยครับ ถ้ามันนับรวมกันทุกโค้งเนี่ยก็เป็นวินาทีได้เลย เพราะฉะนั้นนะครับคือตัววัดความเก่งของนักแข่ง F วัน ผมพยายามอธิบายเรื่องนี้ให้เข้าใจมากขึ้นก็เพื่อ คุณจะได้อรรถรสในการดูการแข่งขัน Formula One หรือไปดูหนังเรื่อง F วัน The Movie ล่าสุดเนี่ย ได้สนุกขึ้นเข้าใจว่าเฮ้ยมันยากมันต่างกันยังไง เอาละต่อมาเข้าสู่หัวข้อที่สองแล้วกันครับ หัวข้อที่สองก็คือ traction อธิบายเข้าใจง่ายๆคือ traction คือการควบคุม แรงขับของเครื่องยนต์เนี่ยไปสู่เพลาเพลาไปสู่ล้อ แล้วก็ขับเคลื่อนไปข้างหน้า การควบคุม traction คือการทำให้รถเคลื่อนไปข้างหน้าได้เร็วที่สุด อ่า ซึ่งเรื่องนี้หลายคนอาจจะ ไม่เก็ตว่าเฮ้ย มันต่างกันไง มันไม่ได้วัดกันที่เครื่องยนต์หรอ ใช่ครับ รถ ใน Formula One เครื่องยนต์มีผลหลายอย่างทุกอย่าง องค์ประกอบรถทุกอย่างมีผลต่อความเร็ว แต่ traction คือสิ่งที่ขึ้นอยู่กับตัวนักขับแล้วกัน เมื่อคุณเข้าใจรถว่ามันดีแค่ไหนขับยาก ที่เขาว่าขับยากมันมาจากสิ่งนี้นะครับ ที่เราเรียกว่าการสร้าง traction ผมจะอาสาธิตให้ดู ว่า traction เนี่ยมันทำมันคือยังไงนะ โอเคเผื่อหลายคนไม่เก็ตแล้วไม่เข้าใจว่ามันยากยังไง โอเค ทีนี้เรามา traction เนี่ย ปกติเราจะส่งรถไปข้างหน้าใช่ไหมครับ แต่ด้วยความที่ F วัน เนี่ยครับ เกียร์หนึ่งถึงเกียร์สามเนี่ยแรงบิดของรถเนี่ยมันสูงมาก และอัตรารอบของเครื่องที่สูงมากเช่นกันเนี่ย มันจึงทำให้รถเกิดอาการล้อปัดหรือ oversteering เนี่ยได้ง่ายๆ ถ้าคุณไม่รู้จักการควบคุม traction ผมจะสั่งสาธิตให้ดูแล้วกัน mindset ปกติเวลาเราขับได้ไหมเราก็นึกว่าเฮ้ยเหยียบสุดไปเลยแรง แต่นี่ครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าคุณไม่ควบคุม traction ล้อเกิดอาการฟรี เนื่องจาก เอฟ วัน เนี่ยมีแรงบิดที่สูงมากครับที่เกียร์หนึ่งถึงเกียร์สามเนี่ย เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูดี อ้าวเหยียบสุดหมุน เห็นไหมหมุนละ ทีนี้เราจะมาทำความเข้าใจของการควบคุม traction แล้วกัน การควบคุม traction เนี่ยแบ่งออกเป็น สอง ปัจจัยหลักๆแล้วกันนะ อันดับแรกคือแรงที่ใช้ในการกดคันเร่ง สอง คือองศาของพวงมาลัย ตรงเนี้ยเป็นเรื่องที่นักแข่งจะต้องเผชิญตลอดการแข่งขัน เป็นตัววัดความเก่งชั้นดีอีกเรื่องเลย อย่างเช่นผมจะสาธิตเหมือนตอนออกสตาร์ทนะ แทนที่ผมจะออกไปเหยียบสุดใช่ไหม ผมเหยียบแค่นี้ก่อน สร้าง traction เปลี่ยนเกียร์อย่างรวดเร็ว เนี่ยครับเขาเรียกว่าการสร้าง traction การพุ่งกำลังขับไปข้างหน้า ถ้าผมสาธิตให้ดูถ้าคุณเบรกเร่งคันเร่งเวลาเข้าโค้ง เห็นไหม เหยียบมืดเวลาเข้าโค้งรถหมุน นี่คือการเสีย traction ครับ เนี่ยแหละคือความยากที่นักขับ F วัน กำลังเผชิญกันอยู่ เราเห็นว่าเหมือนมันขับกันเร็วขับกันง่าย จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ คือตั้งแต่ปี สองพันแปด เนี่ย ทาง เอฟ ไอ เอ เนี่ยได้มีการสั่งให้ถอดระบบ traction control ออก คือไม่มีตัวช่วยละนักขับจะต้องขับเองอะควบคุมรถเอง อ่า trail brake แทนที่ผมจะเปิดคันเร่งสุดผม อ่า สร้าง traction ก่อน สร้างแรงยึดเกาะของล้อไปสู่พื้น มากไปแรงบิดเยอะ อัตรารอบสูงแรงบิดเยอะเท่ากับล้อฟรีครับ เพราะฉะนั้นเราต้องจัดการเหยียบคันเร่ง รู้จักหนัก รู้จักเบา รู้จักการค่อยๆเปิดคันเร่ง จัดไป แบบนี้ประมาณนี้ ภาพประมาณนี้ เนี่ยเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูแล้วผมเหยียบแรงอีก มันเป็นไง หมุน เห็นไหมครับ หมุนแล้ว ซึ่งทางนักขับ F วัน คนเนี่ยก็ต้องเข้าใจเกี่ยวกับตัวรถอย่างดี เข้าใจเรื่องของน้ำหนักที่ใช้ในการเร่ง การเปิดคันเร่งเร็วแค่ไหน อัตรารอบ และการเปลี่ยนเกียร์ ให้สอดคล้องกัน เพื่อให้รถพุ่งไปข้างหน้าได้มีประสิทธิภาพที่สุด อันนี้ก็คือเรื่องที่สองเกี่ยวกับ traction ส่วนเรื่องที่สาม พวงมาลัย พวงมาลัยนี่มันมันมันลึกขนาดนั้นเลยใช่ครับ สิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือ แค่การเปิดหน้าพวงมาลัยเนี่ย ส่งผลให้รถเร็วขึ้น เปิดหน้าพวงมาลัยให้องศาที่ถูกต้องช้าหรือเร็ว มีผลต่อความเร็วทั้งสิ้นครับ อ่าเนี่ยผมจะยกตัวอย่าง อันเนี้ยจะเห็นได้ชัดหน่อย โค้งเห็นได้ชัดหน่อย นี่เป็นสนามออสเตรเลียนะครับ สมมุติว่าเดิมทีเนี่ยผมขับมาเต็มข้อแล้ว ผมซัดโค้งแบบไม่สนใจหน้าพวงมาลัยเลย เนี่ยสมมุตินะ องศาของล้อครับ เวลาเข้าโค้งแล้วถ้าคุณไม่คืนพวงมาลัยให้องศากลับมาตรงให้เร็วที่สุด โอกาสที่รถคุณจะเสีย traction เสียความเร็วที่จะสร้างได้เนี่ยมันมีสูง แถมมันจะกินยางด้วยครับ อ่าเดี๋ยวผมยกเนี่ยสมมติผมโค้งแบบนี้ อ่าโค้งเปิดคันเร่ง เสีย traction แล้วเห็นไหม ในทางกลับกัน ถ้าผมโค้งพร้อมกับค่อยๆคืนพวงมาลัยไปเรื่อยๆอย่างมีประสิทธิภาพ องศาของ สังเกตว่าผมสามารถ เข้าโค้งความเร็วสูงได้เร็วกว่าเดิม ลองสังเกตจาก อัตรากิโลเมตรก็ได้ครับ สมมตินะ เนี่ยผมเข้าโค้งแล้วค่อยๆคืนพวงมาลัยอย่างมีประสิทธิภาพ แทนที่เราจะโค้งพร้อมกับเร่งอัดเต็มข้อเต็มเหนียว แทนที่มันจะเร็วขึ้นครับ มันจะกลายเป็นว่ารถเราเนี่ยช้าลง อธิบายให้เข้าใจ ง่ายๆประมาณนี้ และนี่ก็คือสิ่งที่นักขับ Formula One กำลังเผชิญกันอยู่ สาม ข้อหลักๆ เฉพาะ สาม ข้อหลักๆนะครับ ก็เป็นตัววัด skill พื้นฐานของนักแข่งได้อย่างดีละ ว่าคนนั้นขับเก่งขับ เก่งน้อยกว่ายังไงแล้วกัน อ่า อ่า เดี๋ยวการแข่งขันสนาม ที่จะมาถึงเดี๋ยวก็คือออสเตรเลียกรังปรีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณมาดู layout คร่าวๆก่อนแล้วกัน แล้วก็ซิ่งไปเต็มเหนียวไปก่อน เลี้ยวเบรกไป เลี้ยวขวา คือหน้าพวงมาลัย อันนี้ก็จะเป็นทางตรงที่มีโค้งบ้างเล็กน้อยยาวๆครับ ก่อนจะถึงโค้งหนักหน้านี้ อ่า ผ่านโค้งหนักมาก็ยิงยาวต่อก่อน ก่อนหน้านั้นก็จะเป็นโค้งครับ layout สนาม blackboard จริงๆเรื่องของ ความสามารถในการจดจำ layout สนามของนักแข่งแต่ละคนก็มีผลมากนะครับ แต่ มันเป็นพื้นฐานที่ แทบจะเรียกว่านักขับเนี่ยต้องทำได้กันอยู่แล้ว เรื่องนี้มันเลย ไม่ต่างกันมาก แต่ถ้าเรากับเทียบกับคนธรรมดาเนี่ย ต่างกันแน่นอนครับ เรื่องของ layout สนาม ต้องฝึกการจดจำ layout สนามให้ขึ้นใจ ดู racing line ว่า line ขับแบบไหนสามารถไปได้เร็วที่สุด ประมาณนี้ประมาณนี้ การเปิดหน้าพวงมาลัย เห็นไหม แทนที่ผมจะโค้งแบบ ตรงอัด เฮ้ยทำไมไม่โค้งให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเปิดตรง ผมค่อยๆคืน ได้สังเกตว่ารถมันจะเฉออกข้างๆนะครับ แบบนี้ทำให้สร้าง กริปสร้าง traction บนตัวล้อ ได้ดีที่สุดทำรถพุ่งไปข้างหน้าได้มีประสิทธิภาพที่สุด อ่า เนี่ยให้เงี้ยคือช้าละเห็นไหมจริงๆผมต้องเข้าเพิงลึกกว่านี้แล้วก็ค่อยคืน เห็นไหมว่าเวลาเนี่ยหายไปเยอะเลยครับถ้าผมไม่คืนพวงมาลัยได้ อย่าง เขาเรียกว่าอะไร อย่างถูกต้องอ่ะตาม timing เวลาที่มันควรจะเป็น แค่นั้นเวลาเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยครับแค่ผมเปิดองศาพวงมาลัยเยอะไป พร้อมกับ เหยียบคันเร่งเนี่ย เวลาเนี่ยหายไป เป็นเสี้ยววินาทีอ่ะบางทีเป็น ศูนย์จุดสาม วินาที ศูนย์จุดสี่ วินาทีนะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นตัววัดความเก่งของ นักขับ F วัน ที่ ผมใช้คำว่ามีประสิทธิภาพ มากแล้วกัน โอเคครับ ก็เดี๋ยว ผมเนี่ยก็ว่าจะตัดคลิป พยายามจะตัดคลิปมาอธิบายให้ คุณผู้ฟังเนี่ยได้เข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับ ศาสตร์ การขับ รถซิ่งแล้วกัน ว่า ปัจจัยหลักๆสามข้อเนี่ยที่เป็นตัววัดความเก่งกันหลักๆเนี่ย มันอยู่ที่ตรงไหน คุณผู้ชมคุณผู้ฟังจะได้ อาจจะได้ไปรับชมภาพยนตร์ F วัน ได้มีความสนุกขึ้นหรือดูการแข่งขัน F วัน ได้สนุกขึ้นเข้าใจว่านักแข่งเฮ้ยคนนี้มันเก่งจังวะคนนี้มัน เทพจังวะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ จริงๆมันจะมีเรื่องของการใช้ เอ่อ อี อาร์ เอส ด้วยนะครับ Energy Recovery System ก็เดี๋ยวมีโอกาสจะมา ทำคลิปอธิบายเรื่องเกี่ยวกับ อี อาร์ เอส ด้วยเพราะถือว่าเป็นส่วนสำคัญเหมือนกัน ในการแข่งขัน เรามี ดี อาร์ เอส ซึ่งตรงนี้ทุกคนเห็นชัดอยู่แล้วแต่ อี อาร์ เอส เนี่ย ไอ้ที่เรียกว่าแบตเตอรี่เต็มใช้แบตเตอรี่เนี่ยอาจจะ บางคนอาจจะยัง ดู F วัน ใหม่ๆยังไม่เข้าใจว่ามีระบบนี้ด้วย โอเคก็ผมไปก่อนครับขอบคุณครับ